สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Party Animal นะครับผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเกมเกมนี้นะครับผมจะเป็นการต่อสู้ระหว่างสัตว์กับสัตว์นะครับผมโอเค เอาแล้วครับผมตอนนี้ผมจะได้เป็นจระเข้นะครับผม <laughs> โคตรจะเท่เลยนะคือผมหาห้องแบบคนไม่ได้นะครับผมก็เลยมาเล่นกับบอท โอเคก็ดีไปอีกแบบก็เท่ไปอีกแบบ และตอนนี้ครับผมเรามาสู้กันที่บนเรือดำน้ำของใครก็ไม่รู้สักคนนะครับผมของผู้ใหญ่แถวบ้านเรานี่นะครับผมเรือดำน้ำวันนี้ นี่ไอ้นี่ไอ้เวน กูขอกูขอปืนขอปืน เฮ้ยจระเข้โหดนะเว้ยจระเข้โหดนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยกอะไรของมันนะเฮ้ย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 อะไรอ่ะเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูตาย อะไรครับเนี่ยเฮ้ยกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยใครตกน้ำใครตกน้ำเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอหมาไอหมาใจเย็นไอหมา เฮ้ยมังกรมังกรต่อยดิ นี่ headbutt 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 แน่ headbutt หลับไปแล้วหลับไปแล้วหลับไปแล้วโยนแม่งลงน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินเกินเกินกูตกน้ำเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบตายเกือบตาย เกือบตายเกือบตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตกน้ำจะตกน้ำเฮ้ยจระเข้ว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> จระเข้ตัวนี้ว่ายน้ำไม่เป็นเฮ้ยกูได้อาวุธละมึงมาเบ็ดบอลมึงมันติดเฮ้ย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 มันเกิดนี่ ฟาดแม่งฟาดแม่งหลับไปดิเวน ทีหลังอย่ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยทิ้งไม้เบสบอลไป เอากูหลับอีกแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปตามกระแสน้ำมันเนี่ย เรียบร้อยตาย ตายฮะ โอ้ยไอหมาได้ที่หนึ่งไอ้ไม่ใช่หมาดิใครวะ โอ โอเคก็ได้ไปก่อนก็ให้ต่อให้ไปก่อนไอเวสก็ต่อให้ไปก่อนไงก็ต่อให้ไปก่อน ไอแมวไอแมวไอแมว ไอแมวต่อยกับจระเข้แล้ว โอ้เฮ้ย ไอแมวต่อยหลับเลยเฮ้ย เฮ้ยไอแมวไอแมวทำเกิน ไปไปปีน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  นี่จระเข้ปีนเก่งจระเข้ปีนเก่งเฮ้ยมันทำเกินมันทำเกิน ต้องเอาแม่งหน่อยแล้วต้องเอาแม่งหน่อยแล้วฮะฮะฮะออกจากเรือเราไปออกจากเรือเราไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ย นี่นี่เฮ้ยเวท เฮ้ยกูขอร้องกูขอร้องอย่าตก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  เฮ้ยระเบิดระเบิดอะไรก็ไม่รู้จุดแล้วเอาไปแดก โอ้โหมันกระเด็นมันกระเด็นลงน้ำเลยตัวเมื่อกี้นี้ไอหมาไอหมา อุ้ยอุ้ยมังกรมงว่ะมังกรแม่งมงเอามังกรตกน้ำเฮ้ยเฮ้ยมึงต่อยกูเอ้าหลับเฉยเอ้า เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยหลับเลย มึงทำกูหลับเลยนี่ไอเวนเอา ทำไมมึงไม่หลับวะ เอาเฮ้ย เอากูตายเอา ไอหมาโอ้โห กูแพ้บอทแล้วเนี่ยกูแพ้บอทแล้วเนี่ยไม่อยากเชื่ออืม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 สาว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 บัตรสาวบัตรไอแรดไอแรดเฮ้ยไอแรดไอแรดฮึฮึฮึ ไอแรดไอแรดเวน <laughs> โดนจระเข้โยนลงน้ำไปดิเวน จระเข้ตัวนี้ไอแมวไอแมว ต่อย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 ไอแมวมันถืออาวุธไอแมวมันถืออาวุธ ไอจะมังกรมังกรไอเวน ลงไปเลยมังกรเป็ดนี่เฮ้ยทำไมมันไม่ล่วงวะเฮ้ยกูโยนไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น นี่เอาพวกขึ้นมาเอาพวกขึ้นมาพร้อมจะฟาดแล้วพร้อมจะฟาดแล้วไอ้มังกร มังกรมังกรมึงอะไรหึหลับไปดิเวน <laughs> มังกรหลับเลย นี่ ไอ้มังกรเปรตยูนิคอร์นอะ มึงไปเออมึงไปยูนิคอร์นอะ มึงไปหมาไอ้หมาไอ้หมามังกรมึงตื่นมามังกรมึงตื่นขึ้นมามังกรมึงตื่นขึ้นมา ขึ้นมาตื่นมาไม่ ไอ้ยูนิคอร์น ไอ้ยูนิคอร์นเฮ้ยไอ้ยูนิคอร์นมันต่อยหลับเลยเฮ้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 ยจระเข้ต้องแข็งแกร่งเฮ้ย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 น้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำขึ้นโดดขึ้นแล้วไอ้เวนกูไม่อยู่แล้ว อึ๊บ อึ๊บ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เฮ้ยไอ้เป็ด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  ไอ้เป็ดมันเอาไอ้เป็ดมันเอาเฮ้ยเฮ้ยจระเข้จระเข้อยู่ที่สูง ไม่มีใครเหนือกว่ากูไม่มีใครเหนือกูเรียบร้อยดิกูก็ได้ไปหนึ่งมงกุฎอีเวน อะไรครับเนี่ย ต่อยแมวไอ้มังกรเนี่ยไอ้มังกร เฮ้ยต่อยมัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้แรดไอ้แรดไอ้แรดทำใครล้มไอ้หมาไอ้หมา ไอ้หมาไอ้หมาล่วงไปดิเวนไอ้หมาล่วงไปดิเวน เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยกระป๋องอะไรวะเนี่ย เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ เฮ้ยโอ้โหจระเข้จระเข้เรืองแสงจระเข้ซูเปอร์ไซย่าจระเข้ซูเปอร์ไซย่า ไอเป็ดไอเป็ด ไอเป็ดอย่ามาสู้กูอย่ามาสู้กู กูซูเปอร์ไซย่านะเว้ยเฮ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 ้ยเอาไงเอาไงเอาไง ไอเคเรืองแสงไอเคเรืองแสง เออ เฮ้ยไม้ดูดซ่วมไม้ไม้ไม้ดูดซ่วมไม้ดูดซ่วม ว้าเอาละอาวุธพิเศษของผมไม้ดูดซ่วมไอแมวนี่ไงแมวฟาดไปที่แมว ไอแมว โอ้โหไอแรดต่อยหลับเลยแรดต่อยหลับเลย โอ้ยแรดมึงทำเกินไปแรด เฮ้ยมีอาวุธดีๆไหมพั่วอยากอยากได้พั่ว อยากได้พั่วแบบเมื่อกี้แหละนั่งไงพั่ว พั่ว เอาพั่วไหมกู เอาพั่วไหมกู เฮ้ยตกน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยพั่วไปก่อนปล่อยพั่วไปก่อน ปล่อย ปล่อยพั่วไปก่อน เฮ้ยปล่อยปล่อยทิ้งทิ้งพั่วไปเออทิ้งพั่วไป ขึ้นที่สูง ขึ้นไป เหนื่อย ให้มันสู้ไปให้มันสู้ไปแล้วผมจะอยู่ที่สูงคนเดียวเพียงลำพัง มันไปกันสองคนแล้วมันไปกันสองตัวแล้ว เฮ้ยตกตกตกเฮ้ยเฮ้ย เออก็ได้ไปสองมงกุฎดีครับผม ก็มาอีกเกมก็มาอีกเกมก็มาอีกเกมคราวนี้แหละจะเป็นคราวที่ผมวิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกังฟูกังฟูไม่คอคอไดกังฟูคอคอไดกังฟูกังฟูคอคอไดคอคอไดกังฟูไอเวนคอคอไดกังฟูรู้จักเปล่า กังฟูกังฟูฮูกังฟู ไม่เอาเอาหลับ เอากังฟูกูหลับเอา เอาเอาเฮ้ยตื่นตื่นตื่น เออ เออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจระเข้ปีนไปจระเข้ปีนไปจระเข้ปีนไปฮึบ ฮึบ ฮึบ มันปีนขึ้นไปดิเวนเอา เอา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 เออขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป มันขึ้นยากซะแล้วหรือไงโอ้ จระเข้มันต้องปีนเก่งๆกว่านี้มันต้องปีนเก่งกว่านี้เออเออไอหมาไอหมาชิวเลยนะไอหมาไอหมาทางซ้ายเนี่ย มึงชิวเลยนะมึงชิวเลยนะไอเวน มือ สาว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  ไปเลยหมาไอเวนไป <laughs> ไปแล้วเว้ยกูไปแล้วกูอยู่ที่สูงแล้วเฮ้ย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 เรือดำน้ำจะจมแล้วนะเรือน้ำเขาจะดำลงไปแล้วนะ ยิง ยิงยิงแข็งเฮ้ยเฮ้ยหมาแข็งไอหมาแข็งไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไอหมานี่มันเอาไอนะไอหมานี่มันเอาไอหมาขาวไอหมาตัวขาวนี่มันเอา ไอเปรต เฮ้ยเกาะตรงนี้เออเกาะไปเกาะไป <laughs> โอ้ยชนะเฉยชนะเฉยจระเข้จระเข้โนหนึ่งจระเข้โนหนึ่ง เรียบร้อยครับผมก็เรียบร้อยไปดิ victory ไปดิเออเขาเรียกว่าเกาะท้ายเรือ เขาเรียกว่าเกาะท้ายเรือเฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ข้างล่างเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะนะ โอเคครับผมก็นั่นแหละครับผมสำหรับ Party Animal นะครับผมผมบอกเลยว่าเกมนี้แม่งสนุกมากๆเลยว่ะ นะผมที่เล่นไปแม่งสนุกมากๆเลยนะครับผมเปิดตัวเต็มนะครับผมก็ว่าจะซื้อมาเล่นด้วยนะครับผม เพราะว่านี่ผมยังเล่นเวอร์ชัน demo มันอยู่นะครับผมในใน พี ซี นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เสีย